อากาศช่วงเช้าครับ มาเบิ่งเพิ่นยามไซครับ อีสานบ้านนาครับ
เราบ่ต้องหาแต่ไซดอก
ติ
ไซแงบก็ได้
โอ้ ซึ่งแงบปลากับเขาติ
โอ้ย มันจะเหลือติ
โอ้ ใส่
นี่
โอ้ ครับ พุ้นล่ะ ปลาดุก โอ้ มีตัวงาม
กบก็ได้ ปลาก็ได้
โอ้ ปลา
บ่ต้องหาแต่ไซดอกซุมื้อนี่ เอาแบบนี้
เออ เขาได้สองทางพร้อม
เขาได้สองทาง เฮ็ดหลังใหญ่ๆ จังไง
เฮ็ดเองบ่นี่
เฮ็ดเองเลยเว้ย
เออ
เขาซื้อไอ้อันนั้นมาเฮ็ด 100 ได้เป็น 10 กว่าหลัง
โอ้
บ่ต้องว่าหาแต่ไซ เอานี่ละ ไซมันน่ะ
เออ ดีดีดี
ต้องหาฝังแต่หลุมแต่หลุม
ครับ โดยมันไอ้มีอัน
วิธีเอาดิ
มีวิธี มีอุปกรณ์มาให้เฮาไอ้ดัดแปลงใส่แล้ว
จะไปหา
ซื้อเขานี่มันอันน้อยๆ อย่างเด้นี่
น้อยๆ หลังละ 100 หลังละ 100 หลังละ 50 หลังน้อยๆ ซอกแขนนี่เนาะ
ครับ เออ บะ
ฉลาดเลย
ได้ตัวอย่างแล้ว
เออ
เหล็กเด้บัดนี้
ฮะ โอ้ย เหล็กบ่อึดบ่อยากดอก เหล็กน่ะ
เออ เฮามางอตัดเอา
เออ งอก็ที่เอาซ้ำเดียวเฮาก็ตัด
โอ้
อันนี้เฮาก็ตัดตรงนี้
ง่ายๆ ดี เอา ได้ตัวอย่างแล้ว
อยู่ในมันบ่
ได้อยู่ไง
ฮะ
ถืกอยู่ว่ะ
ใครอยู่ซั่นเนาะ
เออ
ใครอยู่ ใครอยู่
บ่ต้องหาฝังแต่หลุมดอกซั่นเนาะ เฮ็ดแบบนี้ซั่นเนาะ
นี่มันดีแล้ว เขียดสิดับเบิดเด้บัดนี้ ใส่นี่ก็ดีเนี่ย
ใส่ปลาได้ล่ะเนี่ย
ใส่ปลาสิ
เออ
เอ๊ะ ใครรู้เนาะ
เออ เนี่ยที่ไม่เห็นตัวอย่างเราซั่นว่า
ใส่ปลายัง
ปลาดุกแล้วนะเพิ่น
เออ โธ่
เออ
ปลาดุกเทพพันธุ์ เพิ่นได้มาปล่อย 150 ตัวเนี่ย แค่เนี่ย บ่มียังจักตัวเด้อปลาดุกอ่ะ ขนาด
โอ้ย
ครับ ครับ
อย่าคิดว่าสิยังแต่ปลาดุกกับปลาเข็งเนี่ย
ครับ มันว่าจะ
อยู่ได้แต่ปลาขาวปลานั่นแต่คันอยู่ได้ บ่อยู่บ่ได้ดอก
เออ
นั่นอยู่ ปลาขาวปลาสลิด
แต่ยังอยู่ เจ้าอยู่ได้อยู่ คือมันคู่ไง
คู่ไงอยู่
ครับ
ของเขาจะลึกอ่ะ เขาเฮ็ดอ่ะ
เนี่ยเฮ็ดจังซี่ ไปใส่อยู่หน้าน้ำไหลนะ
ครับ ครับ สิเอาเดี๋ยวนี้นะ สิไปใส่มันขึ้นลงได้นะ
เออ ขึ้นได้ลงได้
บ่ต้องใส่มุ้ง
บ่ต้องใส่มุ้ง อันสู้อันนี้บ่ได้
อันนี้เร็ว
ก็บ่เข้า ก็บ่นั่นบ่อันบ่หยัง
ครับ
ปลามุ้ง
หญ้าก็บ่ไปอัด
ได้การแล้ว ได้การแล้ว
เฮ็ดใหญ่กว่านี้
เขียวใหญ่กว่านี้ก็ได้เนาะ
แต่ว่า
ใหญ่กว่านี้ ยาวกว่านี้
เอาใหญ่กว่านี้จักหน่อย
ครับ
เอายาวหลายก็บ่ดีดอก
นั่นล่ะ
โอ้ย
มันชอบใส่ด้วยนี่ ใส่ยังดีวันนี้เด้อ
ครับ เออ
บ่ได้ใส่ยากเด้ ลงแล้วก็แล้วทันได้อยู่เนี่ย บ่แม่นว่าคือใส่เด้ บ่ได้เอาหญ้ายัดหญ้ายัดเด้
แต่ว่าอันซุมนี่บ่มาเลี้ยงงัว ปลาแนวสิมีดอก ซุมบ้านหนองสว่าง
ครับ
เพราะขนาดน้ำมี ปลามีเนี่ย มาลงยำเอาปลาเบิดแม่นเนาะ มันของเจ้าของว่ะ
ครับ
โอ้ หากินแปลกปานหมู่นี่
อันไปพ้อ
แนวหยังใครเนี่ย
ไปพ้อเฮา ไปพ้อเอาปลาอยู่ บัดนี้บอกว่าขอ ครับ ขอได้เด้อ เพิ่นน่ะไปพ้อกันน่ะ
พูดแล้ว มันธรรมดาเด้
โอ้ย เฮายืนอยู่หั่นมันก็ลงแทงเด้อ
มานี่มันจอนขี่บอกว่าบ่ให้มาเหยียบหน้าว่ะ แต่เราคุกตะวันเนี่ยบอกเลย
ครับ
สร้างไว้ไงเนาะ ว่าไปแทงปลาไหลเด้อ บ่ทันโดนเพีย มันถืกไอ้แหลมว่าซั่นว่า
เมาไปเนี่ย
มันจึงว่าหมอบูน้ำน้อยเดียวนึงเนาะ
โอ้
โอ้ย อยู่นี่มันย่องก็เบิ้ลเดียว
ย่องก็เบิ้ลเนาะ เจ้าได้ปลาไม่เสีย
บ้านเฮามันเป็นสิหรือ ผมก็เห็น
โอ้ย ปลาแนวเราเปี่ยวมาอีหยังเนาะซั่นเนาะ
โอ้ย สิ
แหลมซั่นว่า จ้างบ่ถืกแหลมเด้อ
โอ้ แกบ่เลือได้มั่ง เถียงนาเนี่ย มาไหนจิ มันนอนอยู่เถียงนา ใส่สิแท่ง แท่ง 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 เอาปลานี่เดี๋ยวมันแท่งอย่างนี้ ปลาไหล เอามาอ่างหนาสิ มาเห็นคัก โอ้ มาเลี้ยงงัว
ครับ
เอางัวพร้อม
แหลมเทียละสองอันอยู่เนาะ
แหลมสั้นแหลมยาวมีเบิดเนี่ย
แหลมยาว โอ้ย คือเป็นสิ่ง
สิบ่ได้จ่งไว้
แต่ว่าเฮาอยากได้แนวมัน
แม่นครับ อยากจ่งไว้เป็นแนว ครับ แม่น
แนวอื่นดิ
ครับ
จังสั่งไว้เที่ยวออกมาปล่อยสั่งหน่อย มันไปแทงเอากินเบิดแล้วปลา <laughs> บ่ยังเลย
พอไปแทงปลาไหลเด้อ ว่าให้สาเดียวเถอะ วันสาสิขอแทงแล้ว วันนั้นเดี๋ยวคุณเฮ็ดจังได๋
โอ้ย
วันนี้มายองเอาแปรแหล่งแปลงมาหญ้าใส่น้ำทางใต้มี เหยียบมันก็น้ำมาหลายเนาะ เหยียบลงไปก็เต้นขึ้นมาปลาบัดนี้
ครับ
เอาหูจกเอาบัดนี้
โอ้
ท่านเอามาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมาเบิ่งนี่บัดนี้ เป็นดอกไม้รุ่นนี้บัดนี้ จนสิได้ขายได้คุยกันตายไปเพราะ
จนแล้วซื่อๆ
เดียวกันเลยว่ะ จบกันเลยว่ะ
โอ้ <laughs> ครับ โอเคครับ วันนี้ก็เรียบร้อยครับ ไปเบิ่งพี่น้องเบิ่งวิถีอีสานครับ บ้านนาครับ
ง่าย